จากพี่กิจจะคู่กับคุณเจี๊ยบ กรรมการท่านที่สองพี่เจริญคู่กับคุณนนท์กรุณาขอรายชื่อด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับผมเลาะหลังเขานะครับคงจำกันได้
อย่าคุยแต่เรื่องสำนวนกับแกงเปียกนะครับ
โอ้วันนี้โชคดีมากเลยครับที่มาเจอลุงตุ้ยโดยบังเอิญ แล้วผมก็ โดนลุงตุ้ยเนี่ย
เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับหรือว่าจองไว้แล้ว
หักคอมาเป็นพิธีกรข้างสนามนะครับ วันนี้ก็คือเรามาเจอกันที่สนามยิว
ก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ นี่พี่เล็กโนราสวัสดีครับพี่เล็กโนรานะครับนี่พี่เล็กโนรา
ครับเอานกมาแข่งนะครับเบอร์ 65 นะครับนกชื่อสลาตันนะครับไม่ได้ออกนานมากแล้วครับ
แล้วก็วันนี้เจ้าวีโก้พี่ปุ้มมาด้วยนะครับ แล้วก็นกดีนกดัง
มั่นใจไหมครับ
ก็ 50-50 ครับ
กระแทกไหลเสียงดังวันนี้
คนมาแข่งนี่เสือสิงห์กระทิงแรดทั้งนั้น เพราะฉะนั้นแล้วก็หวังเล็กๆครับนะครับ โอเคครับขอบ
อยากจะมาถามความรู้สึกของพี่ออสว่าวันนี้ คุณกิตมีอะไรจะกล่าวถึงบรรยากาศ
นะครับ ห้ามเชียร์ห้ามเรียกนกห้ามส่งเสียงใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้น อาจารย์พูดว่าแข่งนกเป็นบ้าการเดินคู่ดูทีละสองนก กติกามารยาทห้ามเชียร์ห้ามส่งเสียงนกร้องแล้วก็ไม่ได้นะครับ ถ้ากรรมการเห็นตอนได้กรรมการจะตักเตือน
เอาละครับตอนนี้บรรยากาศเสียงทอง
พี่น้องชาววงการนกกรงนกที่อยู่เห็นตอนนี้คือปลดนกลงเลยนะครับ
กำลังจะเตรียมพร้อมที่จะขึ้นลากันแล้วนะครับ
ดี
ครับคุณผู้ชมครับหลังจากการแข่งขันศึกเจ้าเสียงทองห้ามเชียร์กันแล้ว นกเข้าทำการแข่งขันทั้งหมดคุณผู้ชมวันนี้ 72 นกนะครับ และนกวันนี้ 72 นกนี้ชื่อนกทั้งหมด 72 นกว่านกนายหมื่นหัว200,000ผมกำลังยืนอยู่กับกิจแม่กลองครับตอนนี้คุณกิจครับทำการแข่งขันแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้ก็กำลังเบียดที่หนึ่งอยู่นะครับกำลังลุ้นอยู่ว่าจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่าครับพี่
โอ้โหคุณผู้ชมครับกิจแม่กลองจะทำผลงานอีกหรือเปล่าเดี๋ยวรอสักครู่กันนะครับวันนี้ส่งนกตัวไหนเข้าทำการแข่งขันครับ
พลเอกกับอัศวินครับ
พลเอกอัศวินนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับ อีกสักครู่เราจะชี้แจงให้ทราบกันนะครับว่าพลเอกอัศวินจะสร้างผลงานให้กับ
ใครที่ยังไม่มีบัตรสากลดาวรุ่งเชิญที่กอง โดยเฉพาะคุณบ้านศรีสะเกษเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับพี่น้องต้องขอขอบคุณพี่น้อง
บรรยากาศตอนนี้นะครับเพิ่งทำการแข่งขันศึกเจ้าเสียงทองอยู่นะครับใกล้ๆผมนี่ก็อยู่ในวงการเซียนนกดีนกดังกันทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวแนะนำตัวกันก่อนครับฝั่งขวามือของผมครับหนุ่มรูปงามครับนิดหนึ่งครับ
ครับผมเอกในตัดครับ
เอกในตาครับเอกวันนี้เอานกลงทำการแข่งขันหรือเปล่า
ลงครับลงครับ
กี่นกครับ
นกเดียวครับพี่
นกเดียวโอ้โห
นกเดียวก็เกินพอแล้ว
นกเดียวก็เกินพอเอกในตาครับอาหารดีมีคุณภาพครับมาด้านซ้ายครับนี่รุ่นใหญ่ครับพี่แนะนำตัวนิดนึง
หน่อยครับหน่อย
พี่หน่อยนะครับพูดเบาๆนิดๆแต่ว่าวงการนกกรงหัวจุกรู้จักพี่หน่อยเป็นอย่างดีเอานะครับหนุ่มผมยาวชาวเวฟนกสยามหรือเปล่าคนนี้ครับแนะนำตัวนิดนึง
ครับผมเลาะหลังเขาครับ
เลาะหลังเขานะครับวันนี้เข้าเมืองนี่
เข้าเมืองเลยครับออกจากหลังเขาก็เข้าเมืองเลยวันนี้ <laughs> โอ้วันนี้หลงป่าเลยครับวันนี้หลงป่าลงเลยครับ
เข้าเมืองเอานกตัวไหนทำการแข่งขัน คุณผู้ชมหลงป่านี้ชาวเวฟรู้จักกันดีนะของเลาะหลังเขาเอาละผลงานเป็นยังไงที่ผ่านมาหลงป่า
ดังมากครับ ไม่ได้เรื่องเลยครับ <laughs> ขีดยาวอย่างเดียวเลย
ได้ข่าวว่าคุณผู้ชมครับเผลอแป๊บเดียวผมจับไมค์บางเลาะบอกว่านี่เรามาช่วยสุดีกว่านะครับบอกว่ามาเป็นพิธีกรจำเป็นถ้ายังไงบางเลาะครับ
ครับผม
ฝากอะไรถึงวงการนกกรงหัวจุก
ก็อยากให้เพื่อนๆรักกันแล้วก็เป็นหนึ่งน้ำหนึ่งใจเดียวกันมีอะไรช่วยเหลือกันครับผม
น้ำหนึ่งใจเดียวกันโอ้ยครับ
ครับ
นี่ท่ามกลางตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็เป็นมิตรภาพแห่งวงการนกกรงหัวจุกคุณผู้ชมครับผมยืนอยู่กับคุณพงษ์
วันนี้
ครับครับครับสวัสดีครับ
นนทบุรีนะครับนี่คือสวัสดีคุณผู้ชมนิดหนึ่งครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ก็คือคุณพงษ์นนทบุรีนะครับที่โปรโมเตอร์จัดการแข่งขันศึกเจ้าเสียงทองห้ามเชียร์นะครับ
ครับ
เรามาพูดคุยกับคุณพงษ์ดีกว่าครับคุณพงษ์ครับศึกเจ้าเสียงทองครั้งนี้ที่บอกว่าห้ามเชียร์เนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
ยินดีครับ ผมจัดมาครั้งนี้ครั้งที่5แล้วนะฮะก็คือจัดมาทั้งหมดเนี่ย5ครั้ง
5 ครั้งแล้ว
นะฮะครั้งก็มีที่ประทับใจที่สุดเนี่ยจัดของถ้วยป่าพยัพคำพันธ์เป็นถ้วยขุนศึกไร้พรมแดนนะฮะ
ครับผม ครั้งนั้นครั้งที่เท่าไหร่ครับ
ครั้งที่3
ครั้งที่3 นะครับ
ครั้งที่3นะฮะแล้วก็ส่วนมากที่จัดเนี่ยแต่ละครั้งจะเป็นงานการกุศลตลอดรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยจะมอบให้กับที่โน่นที่นี่ก็คือเป็นส่วนงานราชการบ้างวัดบ้างโรงเรียนบ้างนะฮะก็มอบให้กับ อย่างนั้นไปแล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะฮะอย่างงานนี้เนี่ยผมจัดมาเพื่อรายได้ส่วนหนึ่งมอบให้กับโครงการที่โดนน้ำท่วม นะฮะซึ่งยังไม่มีใครทำแล้วก็จัดเป็นงานค่อนข้างใหญ่นิดนึงก็คือตัวละ 10,000 บาทที่1 200,000 รับแค่72นก ในกติกาการแข่งขันเนี่ยห้ามให้มีการเชียร์นกหรือเรียกนกเพราะว่าผมต้องการให้กรรมการเนี่ยเข้าฟังนกเต็มๆได้ยินว่านกตัวนั้นร้องเท่าไหร่ให้คะแนนเท่าไหร่
ครับ
มันไม่ใช่ว่าให้คะแนนจากคนที่เชียร์อยู่ข้างหลัง ซึ่งตรงนั้นผมไม่เห็นด้วย ก็เลยกลายเป็นเสียงทองห้ามเชียร์แล้วก็ตอนนี้เนี่ย จะมีหลาย ๆ สนามทั้งทั่วประเทศนะฮะที่ทำเสียงทองห้ามเชียร์อยู่ ไม่ว่าจะเป็นโคราชของสารวัตรหนึ่งหรือว่า ทางคุณเสาบัวทองที่จะจัดเร็วๆนี้นะฮะก็จะเป็นเสียงทองห้ามเชียร์ครับ
ครับ ครับ คุณพงษ์ครับถามนิดหนึ่งว่าเสียงทองห้ามเชียร์เนี่ยใครเป็นคนจัดคนแรกนะครับที่ว่าเสียงทองห้ามเชียร์แต่เขาเคยเห็นกันตลอดนะครับคุณผู้ชมว่าถ้าศึกเจ้าเสียงทองต้องเฮ่ต้องเชียร์กันนะครับ
ถูกต้องครับ
คุณพงษ์ครับ
คือจริง ๆ แล้วเสียงทองห้ามเชียร์เนี่ยผมเนี่ยเป็นคนคิดมาคนแรกแล้วก็ด้วยนิสัยที่ผมชอบไปแข่งนก
คนแรกนะครับ ครับ
แต่ผมมั่นใจว่านกที่ผมหิ้วแข่งเนี่ยสู้เขาได้ แต่เสียงเชียร์ของผมเนี่ยมันสู้เขาไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมก็เลยอ่ะลองดูสิลองจัดแบบเสียงทองห้ามเชียร์ขึ้นมาดูว่าจะมีใครมาแข่งไหม
ครับ
จัดครั้งแรก 120 นกเต็มครับบัตรไม่พอ
เต็มครับ
เมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว บัตรไม่พอก็เลยคิดว่ามันประสบผลสำเร็จ แล้วก็เหมือนกับเลือก ให้ผู้เล่นได้บริโภคอีกอย่างหนึ่งแค่นั้นเอง
คือคุณพงษ์นนทบุรีจัดงานศึกเสียงทองห้ามเชียร์พร้อมด้วยทีมงานเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับเสียงทองห้ามเชียร์จะไม่มีคำว่าหายไปจากวงการนกวันนี้ผมลุงตุ้ยและก็สุสุรัตน์จะติดตามจับตาพงษ์โปรโมเตอร์ดาวรุ่งดวงใหม่ศึกเสียงทองห้ามเชียร์ต่อไปนะครับไปคุณผู้ชมครับผมกำลังยืนอยู่กับคุณลานานะครับเมื่อกี้เราก็เอาเจ้าแชมป์นะครับมาวางแขวน
เจอกันงานต่อ
คุณผู้ชมอย่าลืมนะครับว่าตอนเอาเจ้าแชมป์มาวางตอนนี้คือทำการแข่งขันกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเราดูเจ้าแชมป์ว่านกเป็นลักษณะแบบไหนลีลาเล่นยังไงเพลงออกยังไงครับพี่ลานาครับเจ้าแชมป์จริงๆนะผมบอกเลยเจ้าแชมป์เป็นนกที่ไหนครับพี่ครับ
คิดว่าอยู่ทางฝั่งน่าจะเป็น ทางกระบี่โซนกระบี่ครับเป็นนกป่าครับ
นะครับครับ
อายุประมาณสัก8 ปี 9 ปีได้แล้วครับ
8 ปีนะครับ
ก็ยังเปรียวอยู่เลยครับพี่นะฮะถ้าไม่ใช่เจ้าของหรือว่าไม่คุ้นหน้าก็จะบินค่อนข้างจะบินแหเหมือนกัน
ยังเปรียวอยู่นะครับ ครับสั้นๆเลยครับพี่ลานาลักษณะเด่นเขาเจ้าแชมป์นะพี่ลักษณะเด่นเจ้าแชมป์วันนี้ครับ
ครับ คือ มันเป็นนกที่ใจสู้ครับแล้วก็ร้องเรื่อยๆแล้วก็ เพลงค่อนข้างจะพิเศษนิดนึงมันจะขึ้นนะ
เพลงพิเศษ
มันจะมีขึ้นหน้าแล้วก็ต่อด้วยเพลงยาวๆเพลงป่ามันนะครับ
เพลงยาวๆ
แต่วันนี้จริงๆมันขอบอกนิดนึงนะเพลงที่ว่าเด็ดที่สุดมันยังไม่ออกเพราะมันจะออกประมาณสักกรรมการคนที่7ที่8เป็นต้นไป
โอ้โหคุณผู้ชมก็น่าเสียดายเพราะว่าวันนี้ศึกเจ้าเสียงทองห้ามเชียร์นะครับพี่ลานาก็คือมีกรรมการแค่6ท่านนะครับจริงๆแล้วพี่ลานาครับบอกนิดหนึ่งวิธีการเลี้ยงดูเจ้าแชมป์เลี้ยงยังไงครับบอกเยาวชนคนเล่นนกรุ่นใหม่ๆหน่อยนิดหนึ่งครับ
ครับ ครับ ก็แชมป์จะเป็นนกที่ชอบอยู่เงียบๆตัวเดียว
ชอบอยู่เงียบๆตัวเดียว
ครับอยู่บ้านไม่ค่อยร้องเท่าไหร่
อยู่บ้านไม่ค่อยร้อง
ร้องน้อย
ไม่เหมือนของลุงตุ้ยครับร้องริกที่ชายคาตลอดเลยครับ
ครับผม
วิธีเลี้ยงยังไงครับพี่ครับ
ก็คือ ตากแดดปกติอาบน้ำตอนบ่ายสามแดดนี่ไม่ต้องตากเยอะก็ได้ครับเพียงแต่ว่าตัวเขาเองเขาจะชอบอยู่เงียบๆนะฮะ
อยู่เงียบๆเจ้าแชมป์เล่นสะใจพี่ลานาไหมครับวันนี้
แล้วพอขึ้นราวก็เล่นเลย ก็โอเคเลยครับเกือบ100แล้วครับเพราะว่ามีลิกด้วยวันนี้
วันนี้มีริกด้วยคุณผู้ชม
มีลิกด้วยครับ
ถูกใจพี่ลานามาก
ครับ
นิดหนึ่งคุณผู้ชมครับก็อยากถามว่าเจ้าแชมป์จริง ๆ แล้วเสียงของเจ้าแชมป์ที่ร้องเพลงครับ วันนี้เจ้าแชมป์เสียงที่เจ้าแชมป์ร้องเพลงครับว่าเป็นเสียงเล็กเสียงกลางเสียงใหญ่เสียงอย่างไรพี่ลานาช่วยตอบคุณผู้ชมหน่อยครับ
ก็คือจริงๆแล้วเพลงนกเนี่ยมันแล้วแต่บางเพลงบางเพลงจะออกค่อนข้างหนา
ข้างหนา
บางเพลงมันจะออกเสียงอาจจะเสียงกลาง
เสียงกลาง
แต่น้ำแทงอะไรเงี้ยแต่ว่าแชมป์ร้องทุกเพลงเสียงเขาจะทะลุราว
พี่นิดหนึ่งครับกำลังชมอยู่คำว่าน้ำแทงพี่ลานาครับน้ำแทงครับ
ครับ เสียงถ้าเราร้องถ้าเรายืนอยู่นอกเชือกเงี้ยครับมันจะค่อนข้างจะ โดดออกมาจากกลุ่มเลยฮะเสียงมันจะทะลุราวออกมา
อ๋อ เสียงทะลุราวคือเป็นน้ำแทงมาเลยนะครับ
เป็นน้ำใสๆเกลี้ยงๆแทงออกมาเลยครับครับผม
เกลี้ยงๆครับเพราะฉะนั้นเจ้าแชมป์เป็นนกเสียงกลางเสียงใหญ่เสียงเล็กครับพี่ลานาครับ
ผมตีให้เป็นเสียงกลางครับติดล้นนิดๆครับ
เสียงกลางติดล้นนิดๆนะครับแล้วก็ผมบอกให้เลยครับคุณผู้ชมครับว่า
ครับผม
วันนี้เราต้องขอแสดงความยินดีกับเจ้าแชมป์กับพี่ลานาด้วยที่สร้างผลงานเป็นที่พอใจครับ
ครับผม
เรื่องอาหารนิดหนึ่งครับพี่ลานาโดยทั่วไปครับอาหารครับที่ใช้เลี้ยงเจ้าแชมป์นะครับ
ก็ ปกติผมก็จะผสมเองนะครับ
ผสมเองครับ
แต่ตอนถ่ายขนก็จะให้จำบูนเป็นหลัก
อ๋อจะบูนเป็นหลักนะครับแล้วก็นอกนั้นก็เป็นผสมเองการดูแลยังไงครับพี่
ครับผมครับ เป็นผสมเอง ดูแลก็ไม่ยากครับแชมป์คือเก็บไว้เงียบๆอาบน้ำตอนบ่ายสามนะฮะแล้วก็
เงียบๆ
คลุมผ้าเก็บ
ครับ
ประมาณนี้
นี่ครับนี่คือเสียงจากคุณลนานกได้ รางวัลที่หนึ่งศึกเจ้าเสียงทองห้ามเชียร์นะครับวันนี้พี่ลานาได้รางวัลที่หนึ่งพร้อมถ้วยเกียรติยศพร้อมเงินสดรางวัล 200,000 บาทเราทีมงานขอแสดงความยินดีกับพี่ด้วยสักวันหนึ่งคุณผู้ชมครับผมคาดว่าผมกับลุงตุ้ยนะครับอาจจะไปบ้านพี่ลานาไปดูกรง
ครับพี่
อะไรครับพี่ครับ
อาน้องสุงาครับผม
อันเนาะสุงาสุยังไม่เห็นลุงตุ้ยบอกว่าติดตามอยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับพี่ลานาเป็นแฟนเหนียวแน่นของเว็บnoksiam.com ฝาก
ถูกต้องเลยครับสมาชิกด้วยครับ
สมาชิกด้วย ฝากอะไรถึงหมวดจุไหมหมวดจุอยู่ที่ชลบุรีตอนนี้ครับ
ก็ขอให้นกสยามเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะเป็นเว็บที่ผมว่าเป็นกลางที่สุดแล้ว
โอ้น่ารักน่ารักครับพี่
นะครับ นะฮะ
ครับนี่คือ
รู้สึกลูกค้าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะพี่ <laughs> นะฮะ
<laughs> ก็เราจริงๆก็นำสรรสร้างอะไรดีๆมาโดยตลอดนะครับผิดบ้างถูกมากก็อย่าไปว่ากันครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณ
ครับพี่ ครับ ครับ
คุณลานาครับและวันหนึ่งจะไปดูเนาะสุงาครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเดี๋ยวเจอกันครับคุณผู้ชมครับ ครับตอนนี้ก็บรรยากาศสุดท้ายในศึกเจ้าเสียงทองห้ามเชียร์วันนี้ก่อนอื่นผมสุดสุราชและก็ทีมงานต้องขอขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้การสนับสนุนด้วยนะครับและก็การนี้เป็นการกุศลนะครับศึกเจ้าเสียงทองจะมีอีกหรือไม่ติดตามชมกันต่อไปนะครับแล้วก็ตอนนี้โอ้คุณผู้ชมครับพี่น้องเราเยอะแยะมากมายพี่ตีดอนเมืองนี่ <laughs> พี่ปิดงานให้ผมหน่อยดิปิดไม่เป็นนะเอาเลยครับพี่
เอา ก็โอเคนะครับ งานวันนี้ก็จัดได้ดีนะครับ
ครับ
สมกับเป็นงานเรือนแสนนะครับ ก็คราวหน้าก็จัดอีกนะครับ ก็จะเชิญพวกสมาชิกมาทุกๆคนมาช่วยกันเป็นงานการกุศลนะครับ ขอบคุณมากครับอย่าลืมอาหารนกแชมเปี้ยนเบิร์ดนะครับ
ครับ เอาทางด้านนี้ทางด้านนี้เอาคุณผู้ชมครับจับดูครับ
ครับ ก็สุดยอดครับงานนี้แล้ว
ปิดด้วยนะ
ปิดด้วยนะ
ต้องปิดครับเปิดแล้วต้องปิด
ต้องปิดต้องปิด
ครับ แล้วก็พบกันโอกาสต่อไปครับ เสียงทองห้ามเชียร์
ครับ
ขอบคุณครับ
เอา
เก็บตกจบแล้วครับ